โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โหตกน้ำทีเดียวเฟลเลย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ZicKarr นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม I Am Bread นะครับ เป็นเกมจำลองการเป็นขนมปังนะฮะ ใครที่จะบอกถึงคนที่รอคลิป Arma 3 กับ ARK อยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ Deadwood เขาไปเข้าค่ายรอดออยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวกลับมารับรองจัดเต็มแน่นอนครับผม อะไรเอ่ย Become a toast รู้สึกจะต้องใช้ ตัวเลขควบคุมเนาะ Q 2 4 3อ๋อเข้าใจละอ๋อใช้ตัวเลข อ๋อ เดี๋ยวนะครับ ต้องใช้เวลาคุ้นชินนิดนึง โอ้โอ้โอ้อะไรแตก อะไรแตก ใจเย็น ใจเย็น 3 แล้วก็ตึ๊ก ตึ๊ก สะบัด สะบัด เราต้องทำอะไรเอ่ย ถ้าจำไม่ผิดเราจะต้องไปให้ถึง โอ้ เราจะต้องไปให้ถึงเตาเผาแล้วย่างตัวเองให้ได้นะครับ ใครมันจะอยากย่างตัวเองวะ <laughs> แต่ว่าเกมก็บอกแล้วนะครับ ฉันคือขนมปังนะครับ เพราะงั้นเราจะต้อง ทำตัวเป็นขนมปังที่ดีนะครับ ไปเข้าเตานะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ 3 3 3 กระดึบ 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 1 โอ้ ใจเย็น ใจเย็น จ้อ ตรงนี้ยังไม่เป็นไรนะฮะ อ๋อ นี่มัน โอ้ เครื่องทุ่นแรง โอ้โห ฟุกมาได้ยังไงเนี่ย ไปอย่างชิวๆเลยครับ ไปสิ เอ้า ไปสิ อึ๊บ อึ๊บ ต้องอาศัยการเวียง หลักการเวียง อึ๊บ โอ้ ไม่ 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 ใจเย็น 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 โอเค รู้สึกด่านนี้จะเป็นพื้นฐาน โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว นั่นมันมดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย บ้าไม่ใช่หรอก โอ้ โอ้ โดนมด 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 โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว หนี หนี โอ้ โอ้ ไอเราก็กะจะไปเอาแฮมซะหน่อย โดนมดซะอีก อะไรเนี่ย ยัมม่า ยัมม่า แปลว่าอร่อยนะครับ ข้างในมันต้องมีอะไรดีๆอยู่แน่นอน เดี๋ยวชดเชยมดหน่อยแล้วกัน 1 กับ 3 โอ้ โอ้ โทษ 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 ตอนนี้มึนปุ่มครับ บอกเลย เปิดสิ ดูเหมือนจะต้องไปทางนู้นครับ โอ้ โอ้ ไม่หล่น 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 โอ้ โอ้ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ อย่าล้ม อย่าล้ม เจ้านายจะว่าไหมเนี่ย ทำให้มันล้มดีกว่า <laughs> จะ ฟาด ล้ม ล้มสิ ล้ม ล้ม ช่างมันเถอะครับ ปล่อยเขาไปดีดเลย เราไปของเราดีกว่า โอ้ เดี๋ยวกริปจะหมดนะ เดี๋ยวขอเติมกริปก่อน กริปก็คือเหมือนกับเป็นความหนึบของเรานะครับ ที่เวลาเราจะใช้เกาะ อะไรสักอย่างเนี่ย เราต้องใช้กริปนะครับ ถ้าอยากได้แบบการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว โอ้โห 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 เดี๋ยวกลับมา กลับมา โอ้โห กลับมา กลับมา ไม่ได้อยากจะเปิดเลย ขอเป็นทางผ่านไปหน่อยเฉยๆ การจะเป็นขนมปังได้นั้นมันยาก ทุกคนรู้ เกมนี้ก็อารมณ์ประมาณแบบ Surgeon Simulator ครับ ถ้าเราชินปุ่มมันก็คงจะไม่ยาก แต่การที่จะชินปุ่มได้นี่มัน โอ้ โอ้ โอ้โห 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 ตกน้ำทีเดียวเฟลเลย ไม่ โอ้ เริ่มใหม่เลย โอ้ ชิต ต้น หมดอีกแล้ว หมด หมด โอ้ย ขนมปังนี่ ชักดิ้นชักงอเลยเจอมดเข้าไป มันไม่ง่ายอย่างที่ตาเห็นนะครับ <laughs> การจะเป็นขนมปังที่ดีนี่มันช่างยากเหลือเกิน อึบ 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 โอ้ ทำแก้วแตก ขนมปังหรือหินวะ ชนแก้วแตก โอเค โอเค ใช้จ่ายไปทางผ่าน เป็นไอเดียที่ไม่เลวครับ โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ เอาเป็นจุดหมุน แล้วก็ไป อึบ อึบ ได้อยู่ ได้อยู่ อึบ อึบ โอ้ย เดี๋ยว <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้าผมจะมาต่อให้นะครับ <laughs> part นี้ไม่ไหวจริงๆครับ เอาเป็นว่าเหมือนมา test ไมโครโฟนกับโปรแกรมอัดแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ไม่ใช่พี่ดูดีๆพี่
Yeah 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 ไอ้เหี้ยโดนเหยียบตายไอ้สัส ไม่
เราเลิกคุยกันพี่